มีเพื่อนของเรานะครับอยากให้ผมทำคลิปบอกว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการพักหน้าเวลาเปลี่ยนครีมด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผิวหน้าเราไม่ควรจะพักหน้าโดยการไม่ทาอะไรเลยนะครับเพราะข้อที่หนึ่งเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับแสง ยู วี เอ จะทำให้หน้าเราแก่ทำลายคอลลาเจนแสง ยู วี บี จะทำให้หน้าเราเกิดฝ้ากระดังนั้นตอนกลางวันควรจะต้องอย่างน้อยทากันแดดสักชนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีการปกป้องนะครับแต่ถ้าเกิดทากันแดดอย่างเดียวเนี่ยตอนกลางคืนเราไม่ได้ทากันแดดอ่ะบางคนก็จะไม่มีตัวบำรุงเลยดังนั้นข้อที่สองนะครับตอนกลางคืนควรจะทากันแดดที่เป็นตัวบำรุงเพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีอะไรรุนแรงนะครับโดยส่วนตัวแล้วอ่ะกันแดดตอนกลางวันผมจะทากันแดด Ultimate เพราะมันจะไม่ทำหน้าเยิ้มหน้าเมือกส่วนตอนกลางคืนผมจะทาเป็น Moisturizer Intensive Cream เพราะว่า Moisturizer ตัวนี้เน้นการบำรุงโดยที่ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรที่ไประคายเคืองกับผิวนะครับทำแค่นี้เองครับจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอยู่ในช่วงพักหน้าสบายๆเลยแล้วก็เซลล์จะแข็งแรงและพร้อมจะรับครีมตัวใหม่ได้แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองใดๆด้วยส่วนใครก็ตามอยากดูกันแดดพิมพ์กันแดดใครก็ตามอยากดูครีมพิมพ์คำว่าครีมนะครับไอ้สิทธิพิเศษนะครับทั้งกันแดดแล้วก็ครีมเนี่ยราคาเดียวกันคือสองร้อยยี่สิบบาทโดยปกติซื้อหนึ่งหลอดอ่ะเพื่อนๆจะต้องเสียค่าส่งห้าสิบบาทด้วยนะครับผมให้สิทธิพิเศษใครอยากได้กันแดดพิมพ์กันแดดส่งฟรีใครอยากได้ครีมสำหรับทากลางคืนนะครับแล้วก็ทากลางวันได้ด้วยนะเพียงแต่ว่าทากลางวันทาบางหน่อยทากลางคืนทาหนาหน่อยเพื่อทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปนะครับทำให้เซลล์ของเราเนี่ยได้รับการฟื้นฟูใครอยากได้ครีมก็พิมพ์คำว่าครีมส่งฟรีแต่ให้คนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะทุกคนแล้วหลังจากนี้นะครับใครที่ใช้ต่อเนื่องมาอยู่แล้วนะครับผมให้สิทธิ์ส่งฟรีในกรณีที่ซื้อสามแถมหนึ่งดังนั้นใครใช้เป็นประจำพิมพ์สามแถมหนึ่งส่งฟรีนะครับก็จะได้สิทธิพิเศษคือเหมือนซื้อราคาเต็มสามหลอดแถมฟรีหนึ่งหลอดทันทีแล้วได้สิทธิ์ส่งฟรีด้วยให้เฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้นะครับพิมพ์เสร็จแคปหน้าจอแล้วไปบอกแอดมินใน ไลน์ หรือใน Facebook ก็ได้ส่วนใครก็ตามหูชอบการตอบคำถามแบบนี้สั้นๆกระชับดีนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ